สวัสดีค่ะ พบกับสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะ ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดรากชวนชม พันธุ์ไทยโซโคไว้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ถึงเวลานะ ที่จะ เอามาลงกระถางปลูกค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะว่าวิธีปลูกไทโซโคให้รากเขาสวยงามนะคะ จะทำยังไงค่ะ ไปกันหลังจากที่เราตัดรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ หยอดกาวร้อนนะคะ ก็คือว่าตรงส่วนไหนที่เป็นแผลนะคะ เราก็หยอดกาวร้อน วิธีง่ายๆก็คือการหยอดกาวร้อนนั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้จะ ผิวเขาจะออกสีดำนิดนึงนะคะ ค่อนข้างสวยค่ะทุกคนมาเรามาปลูกกันเลยนะคะ ปูใส่ มะพร้าวสับหยาบนะคะ ไปรองพื้นไว้ก่อนนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใช้ ดินปลูกที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ การปลูกเราจะทำเป็นเหมือน ทรงหลังเต่านิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราจะโรยออสโมโคสนะคะ ข้างๆ เพื่อเราจะ ล่อรากเขานะคะ ให้ไปด้านข้างนะคะทุกคน โอเค ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราใส่ ต้นชวนชม ใส่ <laughs> เราวางชวนชมลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ รากต้นนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่ว่า โตไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ล็อกเขาไว้นะคะ ไม่ให้ต้นเขาขยับเขยื้อนนะคะ สัก 3มุมนะคะ รู้สึกว่าต้นเขาจะเอียงนิดนึง จากนั้นนะคะเราใช้ไม้ ลูกชิ้นเหมือนเดิมค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นเหมือนเดิมนะคะ ล็อกรากเขาค่ะทุกคน ล็อกรากจัดรากเขานะคะ ให้ตามที่เราต้องการ ถ้ารากเขาอย่างเช่นรากตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถ ที่จะ ปล่อยเขาทิ้งเขาไว้ให้เขาเหี่ยวกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ปุ๊น่ะ รีบปลูก ก็เลยทิ้งไว้แค่ 2-3 วันเองค่ะ หลังจากตัดรากนะคะ เราจัดไปตามความต้องการได้เลยนะคะ เผอิญทรงนี้เนี่ย อันเนี้ย ต้นรากเขาแบบ มันหงิกงอ โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดัดไปเนาะ แล้ว พอได้ รากที่เราแบบ มุมที่เราคิดว่าเราพอใจแล้วนะคะทุกคนก็ใส่ดินกลบรากไปเลยค่ะ จะดินหรือว่าเป็น มะพร้าวสับหยาบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็รดน้ำและเอา เก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ สัก 2-3 วันนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีปลูกชวนชมนะคะ ไทยโซโคนะคะ ว่า ลองหัด ปลูกหัดฝึก เกลาต้นให้สวยงามดัดต้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะชำนาญเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะคะ จากสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ